สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไวยากรณ์บทที่ สิบเก้า นะคะ ขอเสนอสำนวนที่พูดว่า จำไม่เห็นได้เลยว่า จำไม่เห็นได้เลยว่า หรือจะพูดว่า ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า พูดแบบไหนก็ได้ค่ะ ความหมายก็คือ คนพูดจำเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ หรือคนพูดต้องการที่จะปฏิเสธว่าเขาไม่เคยทำเหตุการณ์นั้น เราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น เดือนที่แล้ว คุณ A ยืมเงินคุณ B คุณ B ก็พูดว่า คืนเงินด้วยนะ คืนเงินด้วยนะ คุณ A ก็พูดว่า จำไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นจะจำได้เลย พูดแบบไหนก็ได้ค่ะ ความหมายก็คือ คุณ A จำไม่ได้ ว่าเคยยืมเงินคุณ B เมื่อเดือนที่แล้ว หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณ A ปฏิเสธ ปฏิเสธว่าเคยยืมเงินคุณ B เมื่อเดือนที่แล้ว โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่า เคยใช้บัตรเครดิตใบนี้ แต่มีใบแจ้งหนี้มา ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า เคยใช้บัตรเครดิตใบนี้ แต่มีใบแจ้งหนี้มา ความหมายก็คือ จำไม่ได้ว่าเคยใช้บัตรใบนี้ตอนที่ไปซื้อของ แต่ว่ามีใบแจ้งหนี้มา แสดงว่าคนพูดอาจจะต้องโทรไปบริษัทบัตรเครดิต เพื่อที่จะเช็คว่าใช้บัตรเครดิตหรือเปล่า โอเคค่ะ จะอ่านอีกครั้งนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่า เคยใช้บัตรเครดิตใบนี้ แต่มีใบแจ้งหนี้มา ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า เคยใช้บัตรเครดิตใบนี้ แต่มีใบแจ้งหนี้มา โอเคค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ จำไม่เห็นได้เลยว่า เมื่อคืนพูดเรื่องแบบนั้น ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า เมื่อคืนพูดเรื่องแบบนั้น คนพูดอาจจะจำไม่ได้ หรือไม่ก็คนพูดอาจจะปฏิเสธว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้พูดเรื่องแบบนั้น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่า เซ็นชื่อในเอกสารนี้ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า เซ็นชื่อในเอกสารนี้ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ คำว่ามันก็หมายถึงเอกสารนี้ คนพูดจำไม่ได้ว่าเซ็นชื่อในเอกสาร แต่ว่าเอกสารมาวางอยู่ตรงหน้า ก็อาจจะต้องไปเช็คว่าเป็นลายเซ็นจริง หรือว่าเป็นลายเซ็นปลอม โอเคค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเซ็นชื่อในเอกสารนี้ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเซ็นชื่อในเอกสารนี้ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่ได้เลยว่าคุยกันเรื่องนั้น จะลองเช็คดูอีกครั้ง ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าคุยกันเรื่องนั้น จะลองเช็คดูอีกครั้ง ประโยคนี้คนพูดจำไม่ได้ว่าเคยคุยเรื่องนั้นหรือเปล่า ก็อาจจะลองเช็คดูจากเอกสารว่ามีการจดบันทึกไว้หรือเปล่า หรือไม่ก็ไปถามคนที่ประชุมด้วยกันว่าในที่ประชุมได้คุยเรื่องนั้นหรือเปล่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่ได้เลยว่าฉันส่งอีเมลให้คุณ บางทีฉันอาจจะส่งผิด ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าฉันส่งอีเมลให้คุณ บางทีฉันอาจจะส่งผิด ประโยคนี้เพื่อนอาจจะได้รับอีเมล แต่ว่าคนพูดจำไม่ได้ว่าส่งอีเมลให้เพื่อน เขาก็เลยคิดว่าบางทีอาจจะส่งผิด ต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่าคุยเรื่องความลับกับเขา แต่ทำไมเขาถึงรู้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าคุยเรื่องความลับกับเขา แต่ทำไมเขาถึงรู้ ประโยคนี้คนพูดจำไม่ได้ว่าคุยอะไรกับเขาบ้าง คุยความลับกับเขาหรือเปล่า คนพูดจำไม่ได้ แต่คนพูดก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงรู้ความลับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการคุยความลับกับเขา แต่จำไม่ได้ว่าคุยความลับกับเขาไปแล้ว โอเคค่ะ อะ จำไม่เห็นได้เลยว่าคุยเรื่องความลับกับเขา แต่ทำไมเขาถึงรู้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าคุยเรื่องความลับกับเขา แต่ทำไมเขาถึงรู้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยไปที่นั่น แต่ฉันเห็นตัวเองอยู่ในรูป ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยไปที่นั่น แต่ฉันเห็นตัวเองอยู่ในรูป บางทีคนพูดก็ลืมว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นแล้ว แต่พอมาดูรูป เห็นตัวเองอยู่ในรูป เอ๊ะ ก็แปลกใจ นึกไม่ออกว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นมาแล้ว โอเคค่ะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยไปที่นั่น แต่ฉันเห็นตัวเองอยู่ในรูป ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยไปที่นั่น แต่ฉันเห็นตัวเองอยู่ในรูป โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยใช้รหัสผ่านนี้ แต่ทำไมมันถึงถูกบันทึกไว้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยใช้รหัสผ่านนี้ แต่ทำไมมันถึงถูกบันทึกไว้ หลายๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ใช้รหัสผ่านนี้ แต่จำไม่ได้ว่าเคยใช้ พอมาดูในคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ ทำไมมีรหัสผ่านนี้บันทึกอยู่ เพราะว่ามีรหัสผ่านเยอะก็เลยจำไม่ได้นั่นเองค่ะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยใช้รหัสผ่านนี้ แต่ทำไมมันถึงถูกบันทึกไว้ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยใช้รหัสผ่านนี้ แต่ทำไมมันถึงถูกบันทึกไว้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยเข้าร่วมโครงการนั้น แต่มีรายชื่ออยู่ในลิสต์ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าเคยเข้าร่วมโครงการนั้น แต่มีรายชื่ออยู่ในลิสต์ ประโยคนี้ก็คือจำไม่ได้ว่าเคยเข้าร่วมโครงการ แต่พอมาดูรายชื่อก็มีเขียนอยู่คำว่า list ก็คือ list รายชื่อ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ แบบนี้เรียกว่า list รายชื่อ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ลองแต่งประโยคดูนะคะ โอเคค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ จำไม่เห็นได้เลย ว่าเดือนที่แล้วคุณเลี้ยงข้าวฉัน จำไม่เห็นได้เลย ว่าเดือนที่แล้วคุณเลี้ยงข้าวฉัน ประโยคนี้อาจจะเป็นการปฏิเสธก็ได้นะคะ เพราะถ้าจำได้ เดือนนี้คนพูดอาจจะต้องเลี้ยงข้าว โอเคค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ จำไม่เห็นได้เลย ว่าเคยไปกินข้าวร้านนี้ จำไม่เห็นได้เลย ว่าเคยไปกินข้าวร้านนี้ ประโยคนี้คนพูดอาจจะเคยไปกินข้าวร้านนี้เมื่อนานมาแล้ว พอกลับมากินอีกครั้งหนึ่ง ก็จำไม่ได้ว่าเคยไปกินข้าวร้านนี้มาแล้ว ประโยคถัดไปค่ะจำไม่เห็นได้เลยว่าเก็บเงินไว้ในกระเป๋าใบนี้ จำไม่เห็นได้เลยว่าเก็บเงินไว้ในกระเป๋าใบนี้ บางทีถ้าเก็บเงินไว้หลายๆที่ก็จำไม่ได้ว่าเก็บเงินไว้ที่ไหนบ้าง โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ